สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกประเด็นน่าสนใจจากเอกสารที่เรามีกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ค่อนข้างเป็นปัญหาคลาสสิกเลย คือเรื่องสิทธิ์ในที่ดินมือเปล่าค่ะ พวกนส3หรือนส3กที่มันมีแค่สิทธิครอบครอง ไม่ใช่กรรมสิทธิ์เต็มๆเหมือนโฉนดที่ดินทั่วไป
ใช่ครับ เรื่องนี้ซับซ้อนพอสมควรเลย
จากเอกสารคำบรรยายที่เราดูมา เป้าหมายวันนี้คืออยากจะทำความเข้าใจ ประมวลกฎหมายแพ่ง มาตรา 1299 เรื่องการได้มาซึ่งอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันเอามาปรับใช้กับที่ดินมือเปล่าที่โอนสิทธิซ้ำซ้อนกันยังไง ใครควรจะได้สิทธิ์ไปคะ
ครับผม คือปัญหาหลักมันอยู่ตรงนี้เลยครับว่ามาตรา 1299 ที่ปกติเขาจะเน้นเรื่องการจดทะเบียนเนี่ยนะ ควรจะเอามาใช้กับที่ดินมือเปล่าที่จริง ๆ แล้วเน้นการครอบครองหรือเปล่า ซึ่งเรื่องนี้ศาลฎีกาเองก็มีแนวคำวินิจฉัยออกมาสองทางหลักๆ ที่มันต่างกันเลยครับ
โอเค งั้นเรามาลองคลี่คลายปมนี้กันค่ะ ภารกิจวันนี้คือต้องเข้าใจ 2 แนวทางนี้ให้ชัดๆ แล้วก็ดูว่าถ้าเกิดเรื่องขึ้นมาแล้วเนี่ย มาตรา 1300 จะเข้ามาช่วยจัดการข้อพิพาทตรงนี้ได้ยังไงบ้าง
ได้ครับ เริ่มที่ภาพรวมก่อน มาตรา 1299 เนี่ย หลักๆ พูดถึงการได้มาซึ่งอสังหาริมทรัพย์ มันมี 2 ทางหลักๆ ทางแรกคือทางนิติกรรม เช่น ซื้อขายแลกเปลี่ยนให้ อันนี้วรรคหนึ่งบอกว่าต้องทำเป็นหนังสือแล้วก็จดทะเบียนกับพนักงานเจ้าหน้าที่ ส่วนอีกทางคือ ทางอื่นนอกจากนิติกรรม อันนี้วรรคสองเช่น การครอบครองปรปักษ์ในที่ดินมีโฉนด หรือการรับมอบการครอบครองในที่ดินมือเปล่าเนี่ยแหละครับ
ค่ะ แล้วที่มันมาซับซ้อนกับที่ดินมือเปล่านี่คือตรงไหนคะ สมมุตินะคะ เจ้าของเดิมเขาส่งมอบการครอบครองที่ดินนส3ให้ A ไปแล้ว A ก็เข้าทำประโยชน์ไป แต่อีกไม่นานเจ้าของเดิมคนเดิมนี่แหละค่ะ ดันเอาที่ดินผืนเดียวกันเนี่ยไปทำสัญญาขายให้ B อีกคนหนึ่ง B ก็ไม่รู้เรื่อง ไม่รู้ว่าเคยให้ A ไปแล้ว B จ่ายเงินครบ สุจริต แล้วก็ไปจดทะเบียนสัญญาซื้อขายที่อำเภอถ้ามี แบบนี้ใครจะแข็งแรงกว่ากันคะ ระหว่าง A ที่ได้ครอบครองก่อน กับ B ที่มาทีหลัง แต่มีเอกสารมีการจดทะเบียน
เนี่ยแหละครับจุดที่ความเห็นของศาลฎีกาแตกเป็น2แนวเลยครับ แนวทางแรกนะครับเขามองว่าสามารถนำมาตรา 1299 วรรค2เนี่ยมาปรับใช้กับที่ดินมือเปล่าได้ ผลก็คือคิดคล้ายๆ กับที่ดินมีโฉนดไปเลย คือถ้า B เป็นบุคคลภายนอก รับโอนมาโดยสุจริต เสียค่าตอบแทน แล้วก็ได้จดทะเบียนโดยสุจริตแล้ว B ก็ควรจะมีสิทธิ์ดีกว่า A ครับ แม้ว่า A จะได้ครอบครองมาก่อน แต่ไม่ได้จดทะเบียนอะไรไว้ ซึ่งก็มีแนวคำพิพากษาฎีกาหลายฉบับนะครับ ที่เดินตามแนวทางนี้อยู่
ฟังดูเหมือนกับว่า แนวทางนี้จะเน้นไปที่ความแน่นอนของระบบทะเบียนเป็นหลักนะคะ หมายความว่าถึงแม้ A จะเข้าครอบครองทำประโยชน์ไปก่อนแล้วจริง ๆ ก็อาจจะแพ้ B ที่มาทีหลัง แต่ทำตามขั้นตอนครบถ้วนกว่า คือทั้งสุจริต จ่ายเงิน แล้วก็จดทะเบียน
ถูกต้องครับ นั่นคือมุมมองของแนวทางแรก แต่มันก็มีอีกแนวทางหนึ่งครับที่มองต่างไปเลย แนวทางที่2เนี่ยเขาเห็นว่ามาตรา 1299 วรรค2เนี่ยควรจะใช้เฉพาะกับที่ดินที่มีกรรมสิทธิ์ คือมีโฉนดเท่านั้น ไม่ควรเอามาใช้กับที่ดินมือเปล่า ที่มีแค่สิทธิครอบครอง
อ้าว แล้วถ้าไม่ใช้มาตรา 1299 วรรค2แล้วจะใช้หลักอะไรตัดสินล่ะคะ
แนวทางนี้เขาจะกลับไปใช้หลักพื้นฐานเลยครับ คือพอเจ้าของเดิมเขาสละการครอบครองให้ A ไปแล้วเนี่ยเขาก็เหมือนกับไม่มีสิทธิอะไรในที่ดินนั้นเหลือแล้ว ดังนั้นเขาจะเอาที่ดินที่ตัวเองไม่มีสิทธิ์แล้วเนี่ยไปโอนให้ B อีกไม่ได้ มันเป็นไปตามหลักว่าผู้รับโอนไม่มีสิทธิ์ดีกว่าผู้โอนครับ ต่อให้ B จะสุจริตจ่ายเงิน หรือไปจดทะเบียนอะไรมาก็ตาม ถ้า A ได้รับการครอบครองโดยชอบไปก่อนแล้ว A ก็ควรจะมีสิทธิ์ดีกว่า แนวคำพิพากษาฎีกาอีกกลุ่มหนึ่ง ก็เดินตามหลักนี้เหมือนกันครับ ซึ่งจะให้น้ำหนักกับการที่ A เข้าครอบครองทำประโยชน์จริง ๆ มากกว่า
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนแนวทางหลังนี่จะเน้นความเป็นจริงภาคพื้นดินมากกว่าเรื่องเอกสารราชการใช่ไหมคะ แล้วแบบนี้การเข้าครอบครองจริง ๆ เนี่ยมันสำคัญแค่ไหนคะ ไม่ว่าศาลจะมองตามแนวทางไหนก็ตาม
โอ้โห สำคัญมาก ๆ ครับ อันนี้เป็นหัวใจเลย ไม่ว่าศาลจะใช้แนวทางไหนก็ตามนะครับ ถ้าคนที่อ้างสิทธิ์ไม่ว่าจะเป็น A หรือ B เนี่ย ไม่เคยเข้าครอบครองทำประโยชน์ในที่ดินนั้นเลย การอ้างสิทธิ์นั้นก็จะอ่อนมาก ๆ หรือบางทีอาจจะไม่มีผลเลยด้วยซ้ำ เพราะว่าหลักของที่ดินมือเปล่าคือ การครอบครองครับ การมีแค่ชื่อในเอกสารอย่างเดียวอาจจะไม่พอ ต้องดูข้อเท็จจริงเรื่องการใช้ประโยชน์ในที่ดินประกอบด้วยเสมอ
ทีนี้ถ้าเกิดกรณีที่ B เขาไปจดทะเบียนได้สำเร็จแล้ว ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม คนที่ควรจะมีสิทธิ์ดีกว่าอย่าง A เนี่ย จะพอมีทางทำอะไรได้บ้างไหมคะ หรือว่าถือว่าเสียสิทธิ์นั้นไปเลย
กฎหมายก็ยังพอมีทางออกให้อยู่ครับในมาตรา 1300 หลักการของมาตรา 1300 ก็คือเปิดช่องให้คนที่เรียกว่าบุคคลผู้อยู่ในฐานะอันจะให้จดทะเบียนสิทธิของตนได้อยู่ก่อนเนี่ยสามารถฟ้องศาลขอให้เพิกถอนการจดทะเบียนที่มันทำให้ตนเสียเปรียบได้ครับ
อ๋อ หมายถึงคนที่จริง ๆ แล้วควรจะได้จดทะเบียนก่อนคนอื่น แต่ยังไม่ได้จดอย่างเช่น A ในกรณีที่เราคุยกัน ถ้าศาลมองตามแนวทางที่ 2 ว่า A มีสิทธิ์ดีกว่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับ หรืออาจจะเป็นกรณีอื่น ๆ เช่น คนที่ซื้อที่ดินมีโฉนด จ่ายเงินครบ เข้าครอบครองแล้ว รอแค่ไปจดทะเบียนโอน แต่ผู้ขายดันเอาไปจดทะเบียนให้คนอื่นซะก่อน แบบนี้ก็เข้าข่าย
แต่การจะขอเพิกถอนตามมาตรา 1300 เนี่ย มันทำได้เสมอไปหรือเปล่าคะ หรือมีเงื่อนไขอะไรอีก
มีเงื่อนไขสำคัญเลยครับ มาตรา 1300 เนี่ยเขาก็ให้ความคุ้มครอง B เหมือนกันนะ ถ้า B ได้ที่ดินนั้นมาโดย อันนี้ต้องครบ 3 อย่างนะครับ คือ เสียค่าตอบแทน สุจริต และได้จดทะเบียนสิทธิโดยสุจริตแล้ว ถ้า B มีครบทั้ง 3 อย่างนี้ ที่เขามักจะเรียกกันว่า โล่ 3 ประการเนี่ย ก็เปรียบเสมือนเป็นเกราะคุ้มกัน B เลยครับ กฎหมายเขาต้องการปกป้องคนที่เชื่อมั่น ในระบบทะเบียน และทำธุรกรรมโดยสุจริต ถ้า B มีครบ 3 อย่างนี้ A ก็จะไม่สามารถฟ้องขอเพิกถอนการจดทะเบียนของ B ได้ครับ
เข้าใจแล้วค่ะ ก็คือถึงแม้ A จะเป็นคนที่ควรจะได้สิทธิ์ก่อน แต่ถ้า B ได้มาแบบครบเงื่อนไข สุจริต เสียค่าตอบแทน จดทะเบียนโดยสุจริต B ก็จะได้รับการคุ้มครองไป งั้นสรุปแล้วนะคะ ประเด็นสำคัญที่เราเจาะลึกจากเอกสารวันนี้ก็คือ ความไม่แน่นอนทางกฎหมายเกี่ยวกับที่ดินมือเปล่านี่แหละ มันเกิดจากมุมมองที่ต่างกันของศาลฎีกาในการใช้มาตรา 1299 ว่าจะเน้นการจดทะเบียนหรือจะเน้นการครอบครองเป็นหลัก แล้วก็มาตรา 1300 ก็เป็นเหมือนเครื่องมือหนึ่งในการเข้ามาแก้ไขข้อพิพาทเรื่องการจดทะเบียน แต่ก็มีขีดจำกัดเรื่องการคุ้มครองคนที่สุจริต เสียค่าตอบแทนและจดทะเบียนโดยสุจริตอยู่ดี
ใช่ครับ หัวใจหลักเลยคือการชั่งน้ำหนักระหว่าง การคุ้มครองคนที่เขาเข้าครอบครองทำประโยชน์ในที่ดินจริง ๆ กับการคุ้มครองความมั่นคงน่าเชื่อถือของระบบทะเบียน ซึ่งสำหรับที่ดินมือเปล่าเนี่ยดูเหมือนว่ากฎหมายหรือแนวทางปฏิบัติของศาลเอง ก็ยังหาจุดที่มันลงตัวชัดเจนแบบเป๊ะๆไม่ได้นะครับ มันยังมีความเห็นต่างกันอยู่ ดังนั้นเนี่ยการพิสูจน์ข้อเท็จจริงในแต่ละคดี โดยเฉพาะเรื่องสุจริต การเสียค่าตอบแทน การจดทะเบียนและที่สำคัญมากๆ คือการเข้าครอบครองทำประโยชน์จริงเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งในการต่อสู้คดีเกี่ยวกับที่ดินประเภทนี้ครับ
แล้วทั้งหมดนี้มันบอกอะไรเราได้บ้าง ก็น่าคิดเหมือนกันนะคะว่า ในเมื่อแนวทางของศาลยังมีความแตกต่างกันแบบนี้ การตรวจสอบสถานะที่ดินมือเปล่าอย่างละเอียดมากๆ หรือที่เรียกว่า due diligence ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อขาย หรือรับจำนอง หรือลงทุนอะไรเนี่ย มันสำคัญขนาดไหน และความไม่แน่นอนทางกฎหมายแบบนี้ มันส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นในการซื้อขาย หรือการใช้ที่ดินประเภทนี้เป็นหลักประกัน ในทางปฏิบัติจริง ๆ หรือเปล่าคะ นี่คงเป็นคำถามที่น่าสนใจ ที่เราอาจจะต้องหาคำตอบ หรือติดตามดูกันต่อไปค่ะ
หากคุณชอบความรู้ดีๆ แบบนี้ โปรดกดไลค์ กดหัวใจ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ